ใจใจ สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันอัดร้องแล้ว วันนี้ก็เลยมานั่งทำความเข้าใจก่อน พรุ่งนี้ไปถึงจะได้แบบไวไวกว่า เพราะว่าเราเตรียมตัวมาแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยากจะมา fix อะไรขนาดนั้นว่าต้องร้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะ คือชอบความธรรมชาติเวลาร้องมากกว่า แต่ว่าก็เป็นการแบบถ้าเกิดหน้างานมันแบบ เอ้ย ธรรมชาติแล้วมันงงๆ เอาแบบไหนดีกว่ากันจะได้โอเคคิดมาแล้วว่าอ่ะถ้าสมมติมันต้องเลือกเอาแบบนี้ละกัน เป็นเพลงของตัวเองที่ไม่มีใครมาโค้ชอะแบบไม่มีใครมาเลือกให้ว่าดีหรือไม่ดี เพื่อนๆก็จะช่วยแหละ แต่ว่าสุดท้ายสมมติมันดีสองแบบ เราก็ต้องเลือกแบบเดียวตื่นเต้นนะ ไม่รู้ว่าที่ทำอยู่เนี่ยแบบจะมีประโยชน์มากแค่ไหน หรือแบบถูกต้องไหม มันต้องจดอะไรบ้าง คือไม่รู้อะไรสักอย่าง เป็นความแบบทำตามความเข้าใจของตัวเองทั้งสิ้นว่า โอเค ฉันแค่ต้องการจะรู้ว่า ฉันจะลากคำไหนหรือจะแบบปิดคำไหน จะคำไหนสั้นยาวอย่างไร แล้วก็ช่องเสียงเต็มหลบมิกยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น แล้วก็ลมหายใจ ลมหายใจว่าจะหายใจตรงไหน อันนี้ต้องเป๊ะ ใช่ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ใช้สิ่งนี้เลยก็ได้ พรุ่งนี้อาจจะร้องแบบตาม feel เพราะอัดที่ feel อิน
สี่สี่ศูนย์ได้ไหมครับพี่เชนไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าจะอัดอะไรยังไงบ้าง
โอเคโอเค
snare ตัวสอง snare ตัวแรกที่ลงมา
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
ขอบคุณมาก
เพราะมึงร้องดีแล้ว
กูนี่ไงดีเจนบอกขอด้วยนะ
ห้องเดียวครับ
two three
ครับ
สองครับ
ตอนนี้พี่เต้ยกำลังอัดเบสให้ แล้วอัดเบสเสร็จก็จะต้องอัดร้อง ฉันเลยรีบมากินข้าวก่อน เดี๋ยวมันไม่ย่อยเดี๋ยวเลอตอนอัดอืมอร่อย
ชอบ feel ดูเข้านะ
อืม
ผมชอบ feel เพลงนี้ครับ
โอเคครับ
อยากให้แฟน
ต่อ ผมอยากให้มีต่อ มียาวๆได้ไหมฮะ
ได้ดิได้ได้ ครับ
เอ๊
โอเครู้แล้ว ได้กินราเมงฟรีแล้ว
ได้
เราจะเลี้ยงโมโม่พี่
จึนจึนจานนี่คือห้องอัดร้อง เนื้อเพลงของฉัน ไมโครโฟนและเพื่อนๆ <laughs> เรามาซ้อมคอรัสกันดีกว่านะคะ เพราะว่าคอรัสเนี่ย มันงงงนะคะ
และการ มีเธอ มันดีกว่าไม่มี
มันดีกว่าไม่
อยู่แล้ว
ฉันตื่นเต้นมาก ขณะนี้เวลาสี่โมงสี่สิบสี่นะคะ มีเวลาอัดถึงสองทุ่ม มาดูกันว่าจะทันไหม
เพราะเธอ คือคน ที่เปลี่ยนให้ฉันนั้นดีกว่าเดิม และการ มีเธอ มันดีกว่าไม่มี อยู่แล้ว
โบกมือสองที
อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักสวยงามเพียงใด
โอ้ย
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เป็นคนเดิมที่ฉันจะจับมือไว้ ไม่ ปล่อย เธอคือคนที่ฉันตามหา และเข้ามาเพื่อเป็นคนสุดท้ายของใจ
อีกรอบแล้วกันค่ะ <laughs>
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เป็นคนเดิมที่ฉันจะจับมือไว้ ไม่ ปล่อย เธอคือคนที่ฉันตามหา และเข้ามาเพื่อเป็นคนสุดท้ายของใจ เข้า และเข้ามาเพื่อเป็นคนสุดท้ายท้าย หนูยิ้มอยู่ มันเครียดอะ <laughs> มันโน้ตมันยากอะ <laughs> คนสุดท้ายอ้าวไม่ได้อ่ะ แน่โนแน่ มันสั่นๆแฮะ หา ไทย ไป คนสุดท้ายของใจ เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก เธอคือคนที่ฉันตามหา เธอคือคนที่ฉันตามหา ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้เราได้ พบกัน กูว่ามูดนี้มันเข้ากับดนตรีนะ แบบช้าๆ แต่ว่าช้าพออย่างอะ <laughs> มันโอเคไหมพี่เชนว่า หนูหนูเหมือนไอยูยัง ไม่เป็นไรเป็นไอเชอร์ คือร้อนมาเรือนหาจีมา ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้เราได้ พบกัน โอ้แม่ อีกแล้ว หมดแล้วหนึ่งทุ่มเก้านาที เลขสวย เย้ เสร็จแล้วจ้า เธอคือคนที่ฉันตามหา และเข้ามาเพื่อเป็นคนสุดท้ายของใจ เธอคือคนที่ฉันตามหา ขอบคุณทุกสิ่ง
ชอบเมื่อกี้อะ
ที่ทำให้เรา
โคตรไอยูอะ
ข้างไอยู
ได้ พบกัน
ไป
ถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากวันนี้ไปอัดกลองกับอัดร้องมานะคะ อัดกลองโดยพี่เจไดนะคะ แล้วก็อัดร้อง cheriie ที่ฟิลอินนะคะ แล้วก็ Special Guest ด้วยได้พี่เต้ยมาช่วยอัดเบสด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็น Big Day วันหนึ่งของเพลงนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยขอบคุณจังแล้วก็ดากอนด้วยที่มาช่วยคุมอัดช่วยมาช่วยดูดนตรีต่างๆ แล้วก็มาช่วยคุมร้องด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็น Big Step แล้วก็ยังเหลือนิดหน่อยแล้วแหละ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเดินทางมาครึ่งนึงแล้วเหลือแค่ Mix Master ทำ เอ็ม วี แล้วก็ทำเรื่องลง Streaming แล้วก็เตรียมปล่อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปิดวันไม่ใช่การปิดคลิปนะคะ เพราะว่า many more to go ค่ะ let's go
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาอัดกีตาร์ ดีนะอัดร้องไปแล้วเสียงหาย มาอัดกีตาร์ มาอัดกีตาร์ที่ <laughs> พูดคำว่ากีตาร์ไม่ได้ มาอัดกีตาร์ที่ฟิลอิน สังกำลังเตรียมตัวอยู่นะจ๊ะ เหลือกีตาร์อย่างเดียว
อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน
มันไหล shape ตรงเนี้ย
อ๋อ มัน
ใช่ มันมัน clash กันพอดี
แต่ตอนนี้เลยแล้วให้มันหยุดที่เดิมอะครับพี่ แต่ว่าให้มัน reverse อะแล้วแบบให้มันดันขึ้นไป พี่ว่ามันได้ปะ
ของใจ เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉันรัก
เนี่ยกีตาร์หลัง
เธอ
เพราะว่าสับยังดังไป
เฮ้ยไอไปเลย
สวัสดีครับ เพลงนี้ดังนะครับ
พี่จะเห็น reaction มัน
เธอจะเป็นคนเดียวที่ฉัน
ร้องดีอยู่นะเนี่ยมันเลยทำทุกอย่างง่ายไปหมดเลย
เอาเลย
บ้าไม่หรอก
ฮะ
ไม่หรอก
ร้อง
เธอคือ
ร้องกลางๆเหรอ
ที่ฉันตาม
เฉยๆไม่ไม่ได้ตั้งใจมากนะเนี่ย
ไม่เอาจริงเหรอ
คนสุด
เออถึงว่าถึงว่าเขาต้องจูนเยอะเลยเนี่ย
ถึงว่าเขาต้องช่วย
เออ
จะเป็นคนเดียว
ขอโทษค่ะ
อืมเพราะว่าอันนี้น่าจะ
ที่
เจ็บ
ขอบคุณค่ะพี่หมา
เย้ห้องอย่างสวย
อยู่ญี่ปุ่นครับผมอะไรกันต่อ
วันนี้จัง
นะนี่ทำอะไร
อย่าไม่ไปกันนะเซ่
ใช่ เอ็ม วี
เท่เลย
หยุด
มันนิ่งมาก
โอเคอ่า
เฮ้ย สวยแล้วเนี่ย
อืม
ก็
ท้ายของใจ
ภูมิใจเก่ง จริง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างกับ เอ็ม วี ตัวนี้
ชอบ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 
แบบเข้าใจเรื่องราวไหมเข้าใจเรื่องราวปะ
เข้าใจ ก็แกสะดุดล้มไง
สะดุดลมแล้วก็คือรักกันตลอดไป
สะดุดรัก
อยู่ด้วยกันตลอดไป
มันดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว
ฟังผ่าน Spotify อ่ะ
อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาด ให้ฉันเข้าใจว่าความรักสวยงามเพียงใดแม้
ดีใจอ่ะ บาย
ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ทำให้เราได้พบกัน
พี่ครับพี่คันอื่น หนูปล่อยเพลงชื่อเธอตลอดไปนะคะ ก็ไป search ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแล้วเนาะตอนเนี้ยพี่กระบะ
อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักสวยงามเพียงใด เธอยังไม่รีบไปไหน อยู่ด้วย
อยู่
ด้วยกันตลอดไป
นี่แหละ first demo
เย้